สาระสปอร์ตกูรูวันนี้ขอเสนอ แฮร์รี่ เร้ดแน็ปป์ครั้งหนึ่งผมเคยส่งแฟนบอลปากดีลงไปยิง แฮร์รี่ เร้ดแน็ปป์กุนซือรุ่นลายคลามชั้นบรมครูได้ออกมาเล่าเรื่องราวของเขาในอดีตในช่วงที่คุมเวสต์แฮมที่ผ่านมาว่า ครั้งหนึ่งในช่วง pre-season เขาพาทีมไปลงเล่นกับออกฟอร์ดและมีแฟนบอลพันธุ์แท้รายหนึ่งตะโกนบ่นตลอดทั้งเกมว่าให้เอารีแชปแมนออกจนสุดท้ายจ่าแฮร์รี่ก็เลือกส่งแฟนบอลปากดีรายนี้ลงไปเล่นในช่วงครึ่งหลัง โดยเรื่องดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่แฮร์รี่ เร้ดแน็ปป์ยังคุมเวสต์แฮมโดยในช่วง pre-season นั้นทีมขุนค้อนก็ได้ลงไปเล่นกับออกฟอร์ดเพื่ออุ่นเครื่องกับทีมที่อยู่ในลีกที่อ่อนชั้นกว่าแต่ทว่าแฟนบอลรายนี้ดูเหมือนจะไม่พอใจในฟอร์มการเล่นของลีแชปแมนกองหน้าประจำทีมและมีการตะโกนบ่นอยู่ตลอดเวลา โดยครึ่งหลังแฮร์รี่ได้เปลี่ยนผู้เล่นสำรองถึงห้ารายแต่กลับมีนักเตะบาดเจ็บขึ้นอีกและไม่มีตัวลงเล่นกุนซือรายนี้เลยบอกให้กองเชียร์จอมขี้บ่นลงไปเล่นแทน และก็แน่นอนตลอดเวลาเขาบ่นมันอยู่นั่นพูดอย่างนั้นอย่างนี้ว่าเขาเก่งกว่าลีแชปแมนและพอครึ่งหลังผมก็เปลี่ยนนักเตะสำรองลงสนามหมดเลยห้าคนแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งดันมีคนเจ็บและไม่มีนักเตะอีกแล้วผมก็เลยถามแฟนบอลคนนั้นไปว่า เฮ้ยเองเก่งจริงหรือเปล่าวะถ้าเองเก่งจริงอ่ะลองลงมาเล่นปะล่ะเขาก็ทำหน้ามึนๆใส่ผมนะครับแล้วก็บอกว่าไม่มีรองเท้าผมเนี่ยก็เลยให้ผู้ช่วยจัดการหารองเท้าให้เขาสักคู่หนึ่ง ก่อนจะลงสนามเนี่ยนะเขาถามผมว่าจะให้เล่นตรงไหนล่ะผมเลยบอกไปว่ากองหน้าสิไหนขอดูหน่อยว่าจะเก่งกว่ารีแชปปินจริงหรือเปล่าให้ตายเถอะพ่อเอ้ยเขาลงไปเขาเล่นกองหน้านะแล้วก็ทำประตูได้ด้วยเอาล่ะเกมเนี่ยไอหมอนี่เล่นดีกว่าลีแชปปินจริงๆและในที่สุดแฟนบอลรายนี้ก็กลายเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของเวสต์แฮมโดยชื่อเสียงเรียงนามของชายผู้นี้นั้นมีชื่อว่าสตีฟเดวีส่วนวีแชปแมนกองหน้าทีมขุนค้อนที่ฟอร์มการเล่นนั้นไม่ถูกใจแฟนบอลก็ถูกปล่อยตัวไปตามยถากรรมในปีต่อมา ก่อนจะปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราทีเด็ดสปอร์ตกูรูด้วยนะครับ